ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูเหรียญบ้างนะครับ ดูเหรียญบ้าง เห็นไหมที่ก้นนิดนึงตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ผมบอกเห็นไหม หล่อเป็นช่อนะฮะ อันนี้หล่อคล้ายๆพิมพ์นิยมนะฮะ หล่อคล้ายพิมพ์นิยมนะครับ นะครับ จริงๆพิมพ์ขี้ตาบางพิมพ์ที่ผม ศึกษาก็ถามคนในหมู่บ้านพื้นที่นะ บางพิมพ์นะ โดยเฉพาะเบ้าทุบฮะ ส่วนมากเทโลหะจากหัวนะฮะ เทโลหะจากศีรษะนะ นอกจากเบ้าทุบเบ้ากระดกอย่างเงี้ย จะเทโลหะที่ก้นนะฮะ ตอนนี้ บางคนเขาจะไม่เชื่อ เอ๊ะมันเทที่ก้นมันเท เอ้ย เทโลหะ ไม่เท ไปเทที่หัวได้ยังไง จริงๆเขาต่อนะ เขามีอยู่นะฮะ คนในพื้นที่แถวพยุหคีรีเป็นคนทำนะ ก็จะมีกรรมวิธีในตรงนี้นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวนานๆไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้แต่ละคลิปนะฮะแต่ละคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทำแต่ละคลิปให้ดู เดี๋ยวจะนานไปนะ เร่งเร็วนิดนึงนะฮะ โอเค เพื่อให้ดูหน้าพระต่างๆกันไปหนึ่งนาทีแล้ว อ่า มาดูลักษณะของแท้ของปลอมเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เพื่อนๆดูก่อน ให้ดูของเก๊ก่อน ทำเก๊ ดูนะ ค่อยๆทำไป ผมบอกแล้วว่าลักษณะการแยกพิมพ์ตรงไหน เดี๋ยวทวนนิดนึง ไม่ได้ดูนานละ นี่ฮะ เนี่ย ตรงนี้เลย หนึ่งชายสองชายก็คือจะมีสองพิมพ์ใช่ไหมฮะ เนี่ย เป็นเหรียญนะเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้เลย นี่นี่สองชาย ถ้าหนึ่งชายก็อย่างนี้ ชายเดียวนะฮะ ถ้าสองชายไหม ตรงสังฆาติจะแตกเห็นไหมฮะ ถ้า ถ้าหนึ่งชายจะมีลักษณะขีดตรงนี้ ตรงนี้จะ จะไม่มี จะมาขีดตรงนี้ จะแตกตรงนี้ ตรงช่องช่องท้องนะฮะ ลักษณะการดูตำหนินะ ดูตำหนิคร่าวๆ แต่ที่บอกพระหล่อโบราณจะดูตำหนิไม่ได้นะฮะ ดูตำหนิ ดูพิมพ์ให้รู้พิมพ์ว่าเป็น เป็น เป็นพระอะไรเท่านั้นคร่าวๆ แต่ดู ดูเนื้อหาจริงๆคือต้องดู โลหะว่าถึงยุคไหมฮะ เพราะตอนนี้เขาแกะพิมพ์แกะเนื้อได้หมดแล้วฮะ แกะโทษทีแกะ แกะพิมพ์ลักษณะการหล่อได้หมดแล้ว สิ่งที่เขาจะทำไม่ได้คือความเก่านะฮะ ความเก่าของธรรมชาติของเนื้อนะฮะ เห็นไหมนี่ทำสนิมเหมือนกันนี่ลักษณะของพระทำเห็นไหมเนี่ย ลึกเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ลึกเหมือนกัน เห็นไหม เนี่ยก็ทำได้ขนาดนี้นะฮะ แต่สิ่งที่ไม่ได้คืออะไร โลหะ โลหะ ดูโลหะยังตึงอยู่เห็นไหมเนี่ย โลหะยังตึงอยู่ นี่สนิมปลอมนะฮะ เห็นไหมสนิมปลอม เวลาต้องก็ต่อ ต่อสายท่อชนวนตรงนี้ที่ก้นเนี้ย รู้กันเนาะ แล้วก็ตัดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตัด ตัดก้น มีรอยตะไบเพื่อนๆดูนะ ดูเอา แต่โลหะเนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ย เห็นไหม โลหะยังตึงอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย พยายามทำถือว่าทำได้ดีนะ เอา อ่า ขี้ผึ้ง กัด กัดโลหะเห็นไหม ถ้าไม่กัดเนี่ยไม่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ นี่เขาพยายามกัด กัดแล้วหมักนะ กัดแล้วหมักไว้ใช่ไหม เนี่ย ถ้าเราผ่าน ตาน้อยๆเนี่ยไม่รอดเลยนะ เจอลักษณะเหรียญอย่างเงี้ย ไม่รอดเลย เพราะมันลึกหมดแล้ว มันทำได้หมดแล้วอะ เห็นไหมเนี่ย แกะพิมพ์ได้หมดแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย แกะพิมพ์ทำพิมพ์ได้หมดแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ดูดิ เห็นไหมแทบจะเนียนตาเลยเห็นไหมนี่ของเรียนลอกเลียนแบบนะดูของจริงเป็นไงบ้างลักษณะของจริง นะ ดูตรงนี้เหมือนกันว่าเป็นพิมพ์อะไรอันนี้อ่าชายหนึ่งชายนะนี่หนึ่งชายนะฮะเห็นไหมนะผิวไฟ เห็นไหมครับ นะ เบ้าลึกเหมือนกันนะแต่สิ่งที่มีคืออะไรผิวไฟชัดเจน คาบขี้อ่าคาบคาบไขเห็นไหม คาบไข เนี่ยไขไขขึ้นมาไหมคาบไขฝ้าขาวขึ้นมาหมดไหมเห็นไหมครับ จะไม่แข็งนะ ของจริงจะไม่แข็งเห็นไหม จะไม่แข็งด้านหลัง เห็นไหมเนี่ย คาร์บอนเต็มเลยเกาะ เห็นไหมฮะเนี่ยเฉดสีแยกเลยเผาไฟนะเดี๋ยวเทียบเทียบให้ดู นะฮะที่ก้น แทงที่ก้นมาจ่อต่อชนวนที่ก้นเห็นไหมครับเนี่ย ต่อชนวนที่ก้นเพื่อนๆดูนะเห็นไหม ของแท้กับของเก๊เห็นไหม ต่อชนวนที่ก้นเห็นไหมรอยตะไบ เพื่อนๆดูรอยตะไบด้วยนะครับ เห็นไหม ลักษณะการแทงรอยตะไบต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยดูเทียบกันให้เห็นจะเห็นเห็นไหม อ่ะ อันนี้ของเก๊ไหม เห็นไหมดูสนิมไปด้วยสนิมเขียวลักษณะของสนิมเขียวเก๊เป็นยังไงนะเพื่อนๆลองดูไปด้วยนะเห็นไหมมันจะมันจะแข็งสนิมเขียวเห็นไหมสนิมเขียว <laughs> มันจะแข็ง มันยังไม่ไม่ออกแบบแบบเป็นคล้ายๆหนังคางคกอ่ะยังไม่ออกเป็นหนังคางคกนะเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะแข็งๆนะฮะ เอามาโปะไว้ฮะเขาเอา ขี้ผึ้งกัด กัดโลหะเห็นไหมแต่ของจริงเห็นไหมนะ เห็นไหมครับผิวไฟมีไหมเนี่ย ผิวไฟไม่มีนะเห็นไหม มีไหม ไม่มีนะ ผิวไฟมีไหมเอามีเหมือนกันเขาพยายามทำผิวไฟจริงๆแล้วผมว่าผิวไฟเนี้ยมันเกิดจาก ไอ้นี่หรือเปล่าผมว่านะเขาเขาอาจจะทำนะฮะเผาเผาไฟหน่อยฮะแต่ว่าโลหะยังตึงอยู่ฮะแล้วก็เอาขี้ผึ้งทานะแต่ผิวไฟแท้ๆดูแต่มันสบายตาเนี่ยนะ เนี่ย กับแท้ๆดูเลยมันจะมีความเงา มันมีคราบไขเกาะติดตลอดเห็นไหมเนี่ยระวังของแท้เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยจะต่างกัน เห็นไหมครับเนี่ยแล้วเนื้อองค์พระจะนุ่มนะดูไม่แข็งกระด้างเห็นไหมฮะ ยิ่งสนิมเนี่ยสนิมเขียวไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ย ทำปลอมนะฮะเห็นไหมฮะ โลหะ เนี่ยคาร์บอน ผิวไฟเห็นไหม เข้มไปเลยไล่ไล่ไปเลยไหมเนี่ยอันนี้จะตึงเห็นไหมถ้าเทียบกันจะเห็นชัดเลยถ้าเทียบกันอย่างเงี้ย เห็นชัดเลยไหม โลหะนี่ยังตึงอยู่ไหม เห็นไหม มันไม่สมส่วนนะเอาง่ายๆไม่สมส่วน นะฮะนี่พระถอดพิมพ์นะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม โอเคไหมฮะอ่ะดูอีกองค์หนึ่ง เทียบอีกองค์สิ อ่านี่องค์นี้ มีคาร์บอนมีผิวไฟใช่ไหมฮะ นะครับเห็นไหมครับไปเร็วนิดนึงนะฮะไปเร็วนิดนึง นะครับเพื่อนๆค่อยๆดูไป ไปเร็วนิดนึงทำความเข้าใจไปนะเห็นไหมครับคาร์บอนสนิมเขียวนะ สนิมเขียวของปลอมเป็นไงแข็งปกเลยไหม เห็นไหมของปลอมของจริง เห็นไหมผิวไฟ สนิมเขียวจางๆเห็นไหม เห็นไหมครับด้านหลังจบเลยด้านหลัง เห็นไหมครับรอยกดของนิ้วมือเห็นไหม มีรอยกดเห็นไหมอย่างเงี้ยแท้แท้ร้อยตาแล้ว เห็นไหมเขากดตอนตอนทำหุ่นเทียนไง ตอนทำหุ่นเทียนกดกดแล้วก็พอกหุ่นเทียนปุ๊บมันก็ติดไปด้วย มันติดไปกับไอ้เบ้าแบบเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยชัด <laughs> ชัดเจนเห็นไหมเนี่ยรอยกดเป็น curve ด้วยอันนี้ไม่ต้องส่องฮะอันนี้มันแท้ร้อยตาเลยครับอย่างนี้นะอันนี้จบเลยถ้ามีอย่างนี้นะเก็บเลยเพื่อนๆเก็บได้เลยนะ อันนี้องค์ครูนะฮะเก็บได้เลยเนี่ยลักษณะ curve curve อย่างเงี้ยเนี่ย ลักษณะ curve curve อย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะพูดไปปุ๊บเดี๋ยวมันทำปลอมกันเนี้ยฮะ ทำปลอมมันอีก นะฮะตอนนี้มันปลอมไม่ได้คือโลหะแล้วตอนนี้โลหะยังแข็งอยู่เพื่อนๆต้องเข้าใจเรื่องโลหะกับสนิมไม่ได้นะฮะถ้าจะเล่นหล่อโบราณนะไม่งั้นปลอมได้หมดแล้วอะโอเคนะหกนาทีแล้วเดี๋ยวนานไปหกนาทีแล้ว นะครับโอเคมาเดี๋ยวไปดูสมเด็จกันนะฮะจะให้ดู สมเด็จวันละองค์นะฮะให้ดูวันละองค์ อืม อันนี้เป็นไงเพื่อนๆดูไปก่อนนะเต็มองค์ยังหรือไม่ได้เต็มองค์อ่ะดูเต็มองค์ก่อน เต็มองค์ก่อนเห็นไหมฮะ ลักษณะพระแท้ เห็นไหมฮะก็จะมีความแห้งหด รัดตัวผ่านกาลเวลาจะเก่าหรือธรรมชาติเห็นไหมเป็น curve เลยฮะเป็น curve เป็นแอ่งเลยไหมเข้าไปในแบบพิมพ์แล้วก็กดพิมพ์ฮะเห็นไหมครับค่อยๆดูไปนะค่อยๆดูไปทั้งเต็มองค์นะฮะอันนี้ให้เต็มองค์ผมใส่ macro ไว้นะ เห็นไหมครับค่อยๆอันนี้ขอบใช่ไหมขอบตัดไม่ต้องพูดถึงเห็นไหมฮะจบ นะครับเห็นไหมฮะนี่เก่าหรือธรรมชาตินะไม่ใช่พระเร่งไฟไหมเห็นไหมครับ อ่ะมาดูแคบๆกันนะครับเดี๋ยวดูพระแท้ดูพระปลอมเดี๋ยวจะเทียบให้ดูตอนหลังนะฮะเห็นไหมฮะ ความยุบย่นย่อเห็นไหมเห็นไหมความบอบช้ำผมบอกแล้วพระทุกชนิดผ่านกาลเวลาต้องมีความบอบช้ำว่าจะเป็นโลหะหรือว่าเป็น พระผงพระดินชินผงต้องมีความบอบช้ำ ของสิ่งสิ่งนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเวลาไงพระผ่านกาลเวลาผ่านอากาศอบร้อนชื้นมาเพราะฉะนั้น เนี่ยจะมีความบอบช้ำ จะไม่ได้ คือพูดง่ายพูดง่ายเราไม่ได้ทำพระปุ๊บแล้วเข้าตู้เซฟเลยครับนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันมันมันเห็นนะธรรมชาตินะไม่รู้พระไปอยู่ใครมั่งก่อนจะมาอยู่กับเราเนี่ยนึกออกไหมเขาเก็บยังไงเราก็ไม่รู้เห็นไหมนะ เข้าใจไหมฮะนี่คือเก่าแบบธรรมชาตินะฮะไม่ใช่แบบสวยกิ๊บมาเลยนึกออกไหมครับเห็นไหมเนี่ยมวลสาร เห็นไหมครับไม่ได้สวยกิ๊บมาเลยคือลักษณะอย่างที่บอกอะพระ พระเนี่ยไม่รู้เราไปผ่านมือใครบ้างกดเบาพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยมวลสารและน้ำต่างๆที่อยู่ภายในก็ต้องเหยจากภายในสู่ภายนอกนะฮะเขาจะไม่มีวันนะเดียวพระเก่าเห็นไหมจะไม่มาไม่มีวันนะเดียวนะฮะแล้วเก่าก็คือเก่าธรรมชาตินะฮะไม่ใช่เร่งไฟถ้าแตกแบบไฟจะไม่ได้แตกอย่างนี้นึกออกไหมเดี๋ยวจะให้ดูที่พระเร่งไฟนะจะจะต่างกันเลยฮะเดี๋ยวเทียบเนื้อให้ดูด้วยนะฮะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือเก่าธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยลักษณะความเก่าธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยมวลสาร เห็นไหมขาวๆเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือลักษณะพระเก่าที่เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย เนี่ยค่อยๆดูไปเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็พยายามใช้อยู่ห้านาทีก็อยู่ไม่ได้สักทีโทษนะครับอยากให้จบแค่ห้านาทีนี่ก็ไปเก้านาทีละ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม กลัวเพื่อนๆจะเห็นพระน้อยเพื่อนๆจำไปก่อนจำเนื้อให้ได้จำเนื้อพระให้ได้นะฮะพอเห็นมากๆปุ๊บเนี่ยมันจะจำได้อ๋อนี่พระแท้อย่างนี้นี่เองเห็นไหมเนี่ยมวลสารติดมาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยพอผมเอาผมพยายามจะเอาถ้าผมทำยาวๆปุ๊บมันจะโชว์หน้าพระน้อยไงก็เลยอ่ะโอเคเป็นคลิปๆสั้นๆไปแล้วกันไม่เบื่อด้วยเพื่อนๆก็ไม่ไม่เบื่อด้วยดูห้านาทีหกนาทีจบ สิบนาทีจบอย่างเงี้ย จะได้เห็นหน้าพระหลากหลายเห็นไหม แต่ปัญหาคือถ้าผมสั้นๆปุ๊บมันก็สรุปยากอีกเหมือนกันนึกออกไหมโชว์ให้เห็นเดี๋ยวจะหาเอ๊ะมันเร่งไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่ะเนี่ยรอยดูดูดูฐานนี่ไหมฐานเห็นไหมเนี่ยดูฐานดูองค์พระเนี่ยความบอบช้ำต้องมีเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยเก็บไว้ได้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมยุบยุบไปถึงพิมพ์เลยไหมเนี่ยเห็นไหมข้างบนสูงจะพิมพ์เนื้อพระเห็นไหม องค์พระเห็นไหมครับเนี่ยสูงมาแต่มันมี curve เนี่ย ยุบจมไปเลยไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยพระแท้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยจมหมด curve จมหมดแล้วเราเราตัดจะไม่ตรงสมัยก่อนนะเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย ดูแล้วหลากหลายเอาเนี่ยการส่งพระการส่องพระเห็นไหมเนี่ย เป็น curve เป็นเบ้าไปเลยไหมเนี่ย คือความแห้งหดรัดตัวของเขาไงฮะ ผ่านกาลเวลาผ่านความอบร้อนชื้นมา เขาจะแห้งตัวฮะจะเซตตัวเห็นไหมฮะ อันนี้ออกคล้ายๆเนื้อ เนื้อสมุนไพรด้วยซ้ำเนี่ย นะฮะเนื้อออกสมุนไพรนะฮะนุ่ม นุ่มนะฮะเนี่ยมีความนุ่ม เหมือนพวกสมุนไพรฮะดูเดี๋ยวดูพระดูจะเทียบกับพระเนี่ยที่ที่เร่งไฟไหมเนี่ย จะต่างกันไหมเนี่ย อันนี้ตันไปหมดเลยไหมเนี่ยพยายามทำเก่าไหมครับเนี่ยดูตัวตัดข้างๆเห็นไหม ตัดข้างเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ตันนี่ออนตันอันนี้เห็นเนื้อเห็นไหมครับด้านหลังนี่มาพูดถึงเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ ความยุบย่นย่อความบอบช้ำมีครบหมดเห็นไหมเนี่ย ขุขะ พระผ่านกาลเวลามานี่จะ ตึ๊บเลยจะแน่นอยู่เลยไหมแน่นอยู่เลยพระใหม่นะฮะ ขอบข้างอีกฝั่งเป็นไงบ้างเนี่ย อีกฝั่งเห็นมวลสารไหมอีกฝั่งเอาอะไรมาใส่มาเลยไหม นี่พระเผาเร่งไฟใช่ไหม พระเร่งไฟ เห็นไหมครับเนี่ยเก่าธรรมชาติกับพระเร่งไฟจะต่างกันเห็นไหมครับเห็นไหม ฐานนี่ไหมหมดเลย เห็นไหม เนี่ย เป็น curve เลย ยุบย่นย่อของพิมพ์ความบอบช้ำ โอเคนะครับเลยละสิบเอ็ดนาทีละยาวเกินที่ผมตั้งไว้แล้วโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรนำเสนอแล้วค่อยกลับพบกันใหม่นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ